สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะคะที่ติดตามใหญ่ยนต์จูนนิ่งนะคะวันนี้ที่สาขาตาคลีจังหวัดนครสวรรค์นะคะสมาชิก Isuzu D-max 3.0 ค่ะกับรถที่มาด้วยอาการรอบตกนะคะเครื่องยนต์สั่นจากที่ทีมช่างนะคะได้ตรวจสอบและวินิจฉัยอาการแล้วสำหรับ Isuzu คันนี้นะคะจะต้องมีการตรวจเช็คในส่วนของระบบเครื่องยนต์ค่ะแล้วก็มีการปรับตั้งค่า setup ระบบวาล์วใหม่นะคะรวมไปถึงการบำรุงรักษาเครื่องยนต์ค่ะด้วยสารเสริมประสิทธิภาพค่ะผลิตภัณฑ์จากส.ใหญ่ยนต์จูนนิ่ง วาล์วเปรียบเสมือนประตูเปิดปิดควบคุมปริมาณการไหลผ่านของส่วนผสมเมื่อใช้งานตามระยะเวลาจะเกิดการสึกหรอจากการใช้งานค่ะการตั้งวาล์วจึงถือว่าเป็นการ maintenance มากกว่า service เพื่อให้ได้ระยะการเปิดปิดตามค่ามาตรฐานและทำให้เครื่องยนต์เผาไหม้ได้อย่างสมบูรณ์การปรับตั้งค่า setup ระบบวาล์วใหม่นั้นทำให้รถยนต์นะคะได้ใช้งานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพค่ะ บำรุงรักษาเครื่องยนต์นะคะด้วยสารเคลือบกระบอกสูบค่ะเพื่อช่วยเพิ่มพลังแรงอัดให้กับลูกสูบนะคะช่วยแก้ในเรื่องของน้ำมันเครื่องหายช่วยเคลือบแหวนลูกสูบเคลือบกระบอกสูบนะคะ หลังจากนั้นนะคะเราก็จะประกอบชิ้นส่วนอุปกรณ์ต่างๆนะคะปิดฝาครอบวาล์วเพื่อให้ระบบเครื่องยนต์สมบูรณ์นะคะขั้นตอนต่อไปนะคะคือการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องค่ะพร้อมกับการบำรุงรักษา ก่อนทำการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะคะเราจะเติมน้ำยา Flushing Oil ค่ะเพื่อช่วยชะล้างภายในเครื่องยนต์ให้สะอาดนะคะปราศจากการกัดกร่อนค่ะไม่เป็นอันตรายต่อเครื่องยนต์ค่ะจากนั้นนะคะเราจะฟรีเครื่องยนต์ไว้ 15-20 นาทีค่ะ
หลังจากเติม Flushing Oil นะครับ ก็ติดเครื่องยนต์ไว้ประมาณ 15-20 นาทีนะครับ เพื่อให้สารตัวนี้ไปละลายสนิมตะกอนตะกรันต่างๆนะครับ ที่ติดอยู่ภายในเครื่องยนต์นะครับ ก่อนเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ
สิ่งสำคัญที่สุดนะคะอย่าลืมว่าทุกๆครั้งในการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะคะจะต้องเปลี่ยนพร้อมไส้กรองเครื่องใหม่ค่ะเพื่อให้มั่นใจได้ว่าน้ำมันทุกหยดนะคะที่ไหลเข้าสู่เครื่องยนต์จะต้องใสสะอาด เติมสารเสริมประสิทธิภาพค่ะสารกันหอนเฟืองท้าย S340 ลดการสึกหรอของเฟืองท้ายและระบบเฟืองท้ายค่ะ สารเสริมประสิทธิภาพค่ะสารกันหอนเกียร์กระปุก S40 ลดการสึกหรอของเกียร์อุปกรณ์ภายในห้องเกียร์เหมาะสำหรับเกียร์ Isuzu ใหญ่ยนต์จูนนิ่งเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ของซันซอยค่ะน้ำมันเครื่องกึ่งสังเคราะห์คุณภาพสูงซันซอยอัลฟาซิน CJ4 มีส่วนประกอบของน้ำมันสังเคราะห์และน้ำมันพื้นฐานคุณภาพสูงผสมสารคุณภาพชนิดพิเศษโดยใช้เทคโนโลยีชั้นแนวหน้าจึงมีความคงตัวสูงสามารถใช้งานได้ทุกสภาวะให้การหล่อลื่นอย่างสมบูรณ์และยอดเยี่ยมในมาตรฐานคุณภาพ ISO 9001 ควบคู่กับสารเสริมประสิทธิภาพ VT1 Super Treatment เพื่อช่วยยืดอายุการทำงานของระบบเครื่องยนต์ค่ะ ปกป้องชิ้นส่วนอุปกรณ์ภายในเครื่องยนต์ น้ำยาล้างหัวฉีดดีเซล เพื่อช่วยขจัดควันดำ ละลายสนิม ละลายเมือก ทำให้อัตราการเร่งดีขึ้น มีสารเคลือบปั๊มและหัวฉีด สารกันหอนปั๊มพาวเวอร์ ป้องกันการเกิดเสียงหอน ฟื้นฟูโอริงและซีล มีสารป้องกันการรั่วซึม สารเคลือบบ่าวาล์วค่ะ เพื่อช่วยลดการสึกหรอของบ่าวาล์ว ช่วยทำให้บ่าวาล์วของรถยนต์แข็งแกร่งขึ้น เป็นอันเสร็จในการบำรุงแก้ไขนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะตรวจเช็คความเรียบร้อยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราจะพาท่านสมาชิกไปทดสอบขับภาคสนามค่ะ
สวัสดีครับนะครับตอนนี้เรามาทดสอบขับนะครับภาคสนามนะครับกับรถยนต์ Isuzu D-Max นะครับเป็นเครื่องยนต์ 3.0 นะครับสำหรับคันนี้เดี๋ยวสอบถามนะครับ ชื่อท่านสมาชิกนะครับแล้วก็อาการที่มาเป็นอะไรนะครับเดี๋ยวสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรครับ
สันติครับ
พี่สันติ
ครับ มาจากไทรน้อยนนทบุรีครับ
นนทบุรีนะครับ
ครับผม
รถคันนี้มีอาการยังไงครับ
รอบเครื่องมันตกแล้วมันสั่น ผมก็เลยมา บังเอิญเป็นลูกค้าเก่าด้วยครับ
เคยมาทำแล้ว
เคยมาทำแล้วครับ
เกี่ยวกับอะไรครับตอนนั้น
เกี่ยวกับควันดำครับ
ควันดำ
ครับ
หายไหมครับนะ
หายครับ
หายเลยตอนนี้ ควันก็ยังไม่ดำ
ไม่ดำครับจนทุกวันนี้หลายปีแล้ว ประมาณ4 ปีได้แล้ว
4 ปีแล้วที่มาทำ
ครับ
ตอนนั้นทำไปควันดำเท่าไหร่ฮะ
ตอนนั้นก่อนมานั้น80-90เลยอ่ะ
ที่มาแรกๆ <laughs> แล้วหลังจากทำแล้วครับ
หลังจากทำเหลือนิดเดียวอ่ะ แต่ตอนนั้นยังไม่มีวัดค่าเพียงแค่ควันมันหายไป
อ๋ อ
ครับ
4 ปีที่แล้วเนาะตอนนี้ก็วิวัฒนาการของเรานะครับมีเครื่องมือในการวัดแล้วนะครับพิสูจน์ว่าค่าควันดำตามกฎหมายเนี่ยมันเกินหรือไม่นะครับ
ครับ ใช่ ครับผม ครับ
ตอนนี้ แล้วมารอบนี้เป็นไงครับรถคันนี้
รอบนี้ ก็ ดีขึ้น หลังจากทำแล้วรอบเครื่องดีขึ้น ใส่สารเคลือบทุกตัวเลยอ่ะ
ครับ
บ่าวเอาไอ้สารพัด
ตอนแรกเป็นอาการยังไง
รอบมันไม่นิ่งครับ
รอบไม่นิ่งเลย
ครับพอเบาแล้วเครื่องมันหอบอ่ะ
เป็นมานานนะครับเนี่ยอาการนี้
เป็นได้สักเดือนเกือบเดือนแล้วครับ
เกือบเดือนแล้วนะครับ
ใช่
อาการนี้เกือบเดือนแล้วนะครับก็มาที่เอยูนิ่ง
ครับ
มั่นใจ
มั่นใจ
<laughs>
ไม่ไปที่ไหนครับ
ติดตามมานานแล้ว
นานมากเป็นลูกค้าเก่าดั้งเดิมห่างจากบ้านผมมาตาคลีนี่170 โลครับ
โอ้โห ถึงจะไกลแค่ไหน
มาครับ
มั่นใจเดินทางมา
มั่นใจมา
<laughs>
100%แน่ๆมาแล้วมันจบ
100% มาอีกรอบนึงกลับมาเติมสารครบถ้วนเลยทุกตัวเลย
ครับ
นะครับถ่ายน้ำมันเครื่องด้วย
ครับ
ก่อนถ่ายน้ำมันเครื่อง flushing oil ด้วย
ครับ
นะครับแล้วก็มีการเติมสารเสริมประสิทธิภาพทุกตัวเลยมี สารกันหอน
ใช่
เฟืองท้ายเกียร์กระปุก
เกียร์
แล้วก็
เกียร์
power เปลี่ยนถ่าย power เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเกียร์
ครับ ครับ ครับ
นะครับแล้วก็ มีการเช็คระบบเครื่องยนต์เช็ควาล์ว
ครับ
นะครับปรับตั้งวาล์วใหม่เห็นบอกวาล์วเป็นไง
ห่างมาก
ห่างมาก
ครับ
ได้ไปดูช่างไหมครับตอน
ดูครับ
เป็นไงทุกขั้นตอน
ละเอียดยิบครับ
<laughs> นะครับก็ มีการไปเช็คหัวฉีดด้วยใช่ไหมฮะ
ครับผม
เอาหัวฉีดไปเช็ครอบหนึ่งเพื่อความแน่ใจ
ชุดใหญ่ชุดใหญ่
นะครับผ่านมาจาก4 ปีแล้วนะครับก็
ใช่
ตอนนี้อัตราเร่งดีขึ้นไหมฮะ
ดีขึ้นครับ
ดีขึ้นนะฮะ
รอบเครื่องต่ำ
รอบเครื่องต่ำอันนี้เท่าไหร่ครับ
ตอนนี้รอบไม่100รอบเครื่องไม่ถึง2,500ครับปกตินี่2,800
100 อ๋อนะ
2,900 เลย
2,800 แปลว่าอัตราการกินน้ำมันก็จะดีขึ้นด้วย
ใช่จะประหยัดขึ้น
รอบเครื่อง ประหยัดขึ้นเนาะครับ
ครับผม
ครับอยากฝากอะไรถึงสมาชิกครับที่ใช้รถยนต์รุ่นนี้
ถ้ามีปัญหาใช้รถรุ่นเดียวกับผมมาที่นี่ไม่ผิดหวังจริงครับ
<laughs> นะครับก็
ผมมาประจำ
<laughs> มาประจำลูกค้าแฟนคลับตัวจริงอาจารย์ใหญ่
ครับผม ใช่
วันนี้ไม่เจออาจารย์ใหญ่อาจารย์ใหญ่ไป
ทัวร์อาจารย์ใหญ่ทัวร์แล้วครับ
ทัวร์ ภาคใต้ไปหาสมาชิกนะครับที่ภาคใต้
ครับผม
นะครับแล้วก็ไปดูเปิดอู่ใหม่
ครับผม อืมครับ
ดูนะครับสมาชิกเปิดอู่นะครับแล้วก็แนะนำผลิตภัณฑ์
ครับ
นะครับก็ฝากด้วยครับสมาชิกท่านใดนะครับที่มีปัญหาเดียวกันนะครับเกี่ยวกับ รอบตก นะครับ
ครับ
เครื่องเดินไม่ดีเลิกล้อ
เดินไม่เรียบอะไรพวกนี้มาได้เลยครับ
เดินไม่เรียบอะไรเงี้ยมาเลยควันดำ
ครับ
นะครับตัวชูโรงนะครับอาการเกียร์กระตุก สำหรับรถเกียร์ออโต้นะครับทุก
ครับกลับตรงนี้นะ
ครับ ทุกๆอาการนะครับโทรมาปรึกษาเราก่อนได้นะครับเรายินดีให้บริการเรายินดีให้คำปรึกษานะครับโทรมาได้นะครับทุกๆช่องทางนะครับเปิดบริการทั้ง2สาขานะครับทั้งสาขาตาคีแล้วก็ สาขาระยองเปิดบริการทุกวันนะครับเน้นนะครับทุกวันนะครับมีลูกค้า หลายคนโทรมาถามว่าเปิดบริการไหมนะครับไม่ต้องจองคิวนะครับคือมาก่อน8 โมง ได้คิวแรกแน่นอนนะครับอันนี้ ก็
ครับผม
บอกถึงสมาชิกทุกคนด้วยนะครับว่าเราเปิดบริการทุกวันนะครับไม่เว้นวันหยุด ราชการนะครับก็อยากฝากสมาชิกทุกท่านด้วยนะครับสารเสริมประสิทธิภาพจะอยู่ในรถ 30,000 กิโลนะครับน้ำมันเครื่องใช้น้ำมันเครื่องซันซอย 15W40 ด้วยนะครับป้องกันน้ำมันเครื่องหายด้วย
ครับ
นะครับในส่วนเรื่องนี้ นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับใหญ่ยนต์จูนนิ่งทาง YouTube ครับวันนี้ต้องส่ง Isuzu D-Max นะครับคันนี้กลับบ้านแล้วนะครับก็สวัสดีครับ
มาคันแรกกลับคันสุดท้ายเลยอะ
<laughs> ตามสโลแกน
ตามสโลแกน
<laughs> ครับครับสวัสดีครับ ผลิตภัณฑ์ของส.ใหญ่ยนต์จูนนิ่งเข้าโครงการลดควันดำเพื่อรักษาสิ่งแวดล้อม และผ่านการทดสอบภาคสนามโดยอาจารย์ใหญ่ โดยผ่านกระบวนการตรวจสอบจากห้องแลบที่เป็นมาตรฐานสากลจึงมั่นใจได้เลยว่า สารเสริมประสิทธิภาพของเราจะช่วยรถของท่านอยู่เคียงข้างท่านตลอดไป